ตีหน่อยตีหน่อย
ซ้ายบ่อยไม่น่าตีจริงๆโอ้ซ้ายสามตัวบอย
ตายตาย
ตัวเมซี่ตายยัง
ตายแล้วฝั่งนี้นะฝั่งบอยอะ
ลานโล่งลานโล่งขวามือบอยตัวหนึ่ง
ตาโลกให้
แล้วก็อยู่นี่หมดเลย ซ้ายมือสามตัว
ตาย
ครับหนูเอาไปกินเลยลูก ตรงนี้ก็กินละ
ตายอีกหนึ่ง ตายปะวะตายปะ
อ่ะเข้าดูละ ไปไปแม่
ตั้งบังเกอร์แล้วกูยังตายอีกเหรอ
มันตามคุณไม้มาแน่เลยนะ แม่งปิงด้วย
ไม่มีแต่คนในสตรีมผมไม่มี
มันมาเยอะจังอะ ตายปะ
เจ็บจัดเจ็บจัดอยู่นั่งตาย
ตาย
สวย กระสุนหมดไม่งั้นตายแล้ว
โอ้ย หมดแล้วเหรอ
ตรงหลังพี่เหรอเมื่อกี้พี่ตายวะ เอ้าที่เรือปืน
บอยบอยหินนี่มันดันมาสามตัว
ฝั่งคุณนะนะ
เออเออเออฝั่งซ้าย
ถ้าผมดันฝั่งนี้ก็ประกบเราดิ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยเลยปล่อยเลย
คุณไหวปะล่ะเอาคนละพวกกัน
ตายแล้วตัวนึงมั้ง
ตาย คุณไว้ใจเย็น เจ็บมาก
ลงมาลงมาลงล่าง
เจนคุณอะ ผมช่วย ตายอีกหนึ่ง
สวย ตัวล็อกไกล
ตายอีกหนึ่ง
ตัวล็อกไกลนู่น พี่ภูมิลงมายัง เอาปืนหน่อย เอ็ม สิบหก ก็ยัง
ข้างหลังนะ
จากไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ย คุณไม้ช่วยหน่อย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ ตายปะ
ไม่ตายไอ้นี่มันเล่นแปลกนะคุณไม้ต้องระวัง <coughs> มารถไปไหนอะ
ไม่รู้
ลงมาชาร์จพี่
พี่ภูมิ อ๋อมา
มันรู้พี่ภูมิไม่รับตี
ตายหนึ่ง
ตายตายสวยสวย เออวะ
อยู่ไหนคุกเกอร์ตรงไหน
เออต้นไม้ต้นไม้
ตัวหลังใช่ปะ
ต้นหน้าต้นหน้า อีเหี้ยกูจะตายมาตาย
โอ้โห เสียใจเลยวะ
อยู่วะเกือบตายเลยแต่ว่า
ตายอีกมาสดาแตก เฮ้ยมัน
ได้ดันไปหาเพื่อนกูไหมเนี่ย
มันปิงนี่หว่า คุณไม้ช่วยผมได้ปะ
นะช่วย
ผมต้องตั้งเข้าฝั่งนี้ อ๋อ ลูกสองไม่น่ากลัว
เจ็บเจ็บตายตายตาย
ฝั่งนี้เข้า ตาย
สวย เราทำอะไรแล้วกูเก็บแต่ของเนี่ย
อยู่ตรงรถอีก
มันมีรถอีกคันนึงไม่เหรอ ผมว่านะคุณไม้
หน้าเรามาหน้าเรามาหน้าเรามา
<coughs> safe zone ดีกว่าไหม หน้าหน้าเราฝั่งไหน
เนี่ยเนี่ยหน้าเลยเนี่ยหน้าหินเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมเล่นเอง
ไม่รู้ปืนอะไรนะ
เดี๋ยวผมเล่นเอง ตาย
สวย มีเกิดอีก ตรงตู้ดำ
ไปคุณไม้วิ่งไปเอารถที่คุณไม้ buggy จอดอยู่ นู้น buggy คันนู้น นู้นคุณไม้ buggy จอดอยู่
ไหน
นู้นข้างในเห็นปะ ไปไปเดี๋ยวผมโคบฮะ ต้องถอยแล้วต้องถอย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาเอาลูกไปก่อน เขายังไม่ได้ว่าอะไรก็บอกให้มาเอาลูกไปหน่อย
ปืนจะแตก โลทิ้งก็ได้อะ
ขึ้นเร็ว
ไป safe zone ได้อิ่มอยู่ได้อิ่มอยู่ยิงอย่างเยอะ
พี เอส สามเป็นไรอ่ะ ผมจะเล่นด้วยฮะไม่เป็นไรนะก็
ไปไปไป
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
<laughs> ถือว่าอิ่มถือว่าอิ่ม